อย่างนี้แหละค่ะ พวกเราคนชนบทค่ะ พี่ๆน้องๆ ก็บ้านนอกนั่นแหละ <laughs> แต่พูดให้
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่
ฟังดีนิดนึงเนาะพี่น้องชนบท ยายสนคนบ้านนอกพี่น้อง
ฟินแลนด์
<laughs> รุดอีกแล้ว
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
รุดอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยอย่าให้รุดบ่อยเด้อพี่น้องเอ้ยถ้าได้พูดถึงเรื่องไส้เดือนนะคะพี่ๆน้องๆค่ะ
สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
อากาศหนาวขนาดนี้นะคะ ยายสนใส่เสื้อไม่รู้จักกี่ตัวพี่น้องเอ้ย
ฤดูกาล
<laughs> ไส้เดือนไม่ตายพี่น้องยายสนเนี่ยจะตาย
และวันเวลา
ค่ะ เพื่อนบ้านไปแล้วค่ะ
เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักเรียนการผจญภัย
สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาอาบแดดค่ะ
เข้าป่าเข้าใจ
อาบแดดกับแสงหิมะค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ
ยายเข้าใจไออุ่น
อาบแดดที่ Finland ค่ะ กับบรรยากาศที่บ้านยายสนค่ะ อยู่ในสภาพอย่างนี้อยู่ค่ะ พี่ๆน้องๆ ยังไม่หายหนาวค่ะ หิมะยังเต็มอยู่ค่ะ แต่เราก็มานั่งอาบแดดกัน อาบแดดไม่ใช่ดีนะคะ พี่ๆน้องๆ เดี๋ยวหน้าก็ดำหน้าเขียวค่ะ เพราะว่ารังสีของแดดมากระทบกับหิมะเนาะค่ะเนาะจะทำให้เราหน้าเขียว <laughs> แต่ก็อยากได้แสงแดดค่ะ พี่ๆน้องๆ อยู่กับเพื่อนบ้านค่ะ กับคุณตา อันนี้ตรงนี้บ้านเพื่อนบ้านค่ะ เห็นไหมคะเขาจะ ช่วงหิมะตกเยอะๆเขาจะเดินมาห้องซาวน่าตรงที่เรานั่งอยู่นี่นะคะ แล้วทีนี้เขาจะ เอาพลั่ว ตักออกค่ะ เป็นร่องมาอย่างกันนี้แหละค่ะ แล้วก็ใช้ตัวดันดันออก เป็นทางเดินมาค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ อันนี้ยุบไปเยอะแล้วนะคะ ปกติจะเยอะกว่านี้ค่ะ หิมะจะเยอะกว่านี้ อันนู้นบ้านยายสน ก็อยู่ในสภาพนี้แหละค่ะ พวกเราอยู่ท่ามกลางหิมะกันค่ะ พี่ๆน้องๆยังติดลบอยู่ค่ะ เดี๋ยวยายสนจะไปเล่นสไลเดอร์ให้ดูนะคะ พี่ๆน้องๆตรง นี่
Hyvä.
เลี้ยวไม่เป็น ค่ะ เพื่อนบ้านไปแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ วิถีบ้านๆของพวกเราค่ะ เพราะว่าเขาจะเล่นบ่อยกว่าเราเขาจะรู้จักวิธีเลี้ยววิธีโค้งนะคะ มาแล้วมาแล้ว <laughs> มาค่ะ มาเล่นกับพวกเราค่ะ แซวคุณตาบอกที่นี่ถึงคิวของเธอ แกกำลังซ่อมกระชังค่ะ กระชังที่ว่าจะไปดักปลากัน ทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้ก็เล่นมันไปก่อนเนาะค่ะ พี่ๆน้องๆ เดี๋ยวหิมะก็ละลายหมดแล้วค่ะ แต่ติดลบ หิมะนี่ถามว่าถ้าอุณหภูมิติดบวกนะคะ พี่ๆน้องๆขาเขาจะเดินไม่ได้ เขาจะเดินไม่ได้ แต่ทีนี้เขาติดลบอยู่เขาสามารถเดินได้ค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เพราะว่าเขายังแข็งตัวอยู่นะคะ ปุ๊บบอกว่า ก็เสียวๆอยู่เหมือนกันค่ะ ว่ามัน ถ้ามันยุบตัวลงมันจะถึงนี้นะคะพี่ๆน้องๆ อุ้ยนั่นน่ะ <laughs> โดนเพื่อนบ้านต้มหรือเปล่าเนี่ย บอกว่ามันไม่หลุบหรอกโซนลองไปเดิน <laughs> อันนี้ยังไม่จมค่ะ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ ถ้ามันอุ่นกว่านี้มันจะลงไปถึงนี้แล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มแล้วค่ะ <laughs> เพื่อนบ้านถือกล้องไปด้วย หัวเราะยายสนไปด้วย <laughs> อันนี้ยังเดินได้อยู่ค่ะ ที่ได้อยู่อีกไม่กี่วันถ้ามันบวกขึ้นมาเนาะค่ะ เราจะขึ้นมายืนแบบนี้ไม่ได้ค่ะ ตอนนี้เขาแข็งตัวอยู่ค่ะ สามารถยืนได้อยู่เพราะว่ามันติดลบเมื่อเช้าก็ติดลบ ตื่นขึ้นมาติดลบ 5ค่ะ เดือนเมษาแล้วค่ะ ยังติดลบอยู่เลย อันนี้ก็ เดี๋ยวยายสนมาเล่นหิมะด้วยกันค่ะ เพื่อนบ้านจะได้เปรียบบ้านยายสนค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะทำไมถึงบอกว่าได้เปรียบ ของยายสนก็มีแต่คุณตาถมทิ้งไปแล้วค่ะ มันอยู่ใกล้บ้านแกกลัวบ้านแกเป็นลาค่ะ อันนี้บ่อน้ำค่ะ พี่ๆน้องๆ เห็นไหมคะอันนี้เป็นบ่อน้ำแต่ตอนนี้เขาเป็นน้ำแข็งน้ำเขายังเป็นน้ำแข็งอยู่ค่ะ Onko se sulaa, onko jäätynyt? Ei sula.
On sula, ei ole jäätynyt.
อ่าฮะถามว่าน้ำมันเป็นน้ำแข็งหรือว่ามันละลายเขาบอกว่าเห็นไหมคะพี่ๆน้องๆนั่นแหละค่ะ ถึงบอกเดี๋ยวยายสนจะอธิบายให้ฟังทำไมผลไม้เขาถึงอยู่ได้ น้ำค่ะ พี่ๆน้องๆขนาดติดลบอยู่ข้างใน เพราะว่ามันอยู่ในดินมันอุ่นค่ะ มันยังละลายแล้วค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ อันนี้ไม่เป็นน้ำแข็งค่ะ อันนี้เป็นบ่อน้ำค่ะ เปิดได้ไหมเนาะ Saatko auki? เปิดได้อู้หู Älä puuttuu เดี๋ยวเพื่อนบ้านมาเปิดให้ดูค่ะ เพื่อนบ้านบอกเดี๋ยวฉันเปิดให้ดู
No niin.
อันนี้ค่ะ
On siinä vähän jäätä, mutta kyllä
Onko jäätä nyt?
Pikkusen, mutta ei, kyllä mä eilen otin vettä siitä.
เห็นไหมคะตักน้ำได้แต่ผิวของเขาจะเป็นน้ำแข็งนิดหน่อยค่ะ แต่ตักได้เขาตักไป อันนี้เขาจะไปเข้าซาวน่าเขาจะในห้องซาวน่าของเขาจะมีเตาที่ต้มน้ำอีกทีหนึ่งค่ะ พี่ๆน้องๆ นั่นแหละค่ะเขาก็ประหยัดได้อีกระดับหนึ่งค่ะก็ยืนลุ้นเด็กมันขี่มอเตอร์ไซค์กลัวมันหกล้ม มันก็ไม่ล้มมันยกล้อ <laughs> เด็กๆวัยรุ่นค่ะพี่ๆน้องๆยังเด็กๆอยู่เลยตัวเล็กนิดเดียว <laughs> นี่แหละค่ะ วิถีบ้านของพวกเราค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ พวกเราจะอยู่กันแบบอย่างนี้แหละค่ะ พวกเราคนชนบทค่ะ พี่ๆน้องๆก็บ้านนอกนั่นแหละ
Siellä on linnunpönttö.
<laughs> แต่พูดให้ <laughs> ฟังดีนิดนึงเนาะพี่น้องชนบท <laughs> ยายสนคนบ้านนอกพี่น้อง <laughs> รุดอีกแล้ว <laughs> รุดอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ก็บ้านนอกนั่นแหละ
Saa nähdä, tuleeko tuohon
<laughs> โอ้ยอย่าให้รุดบ่อยเด้อพี่น้องเอ้ยถ้าได้รุดบ่อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บางทีค่ะพี่ๆน้องๆค่ะที่แดดได้ผมต้องบอกว่าหลายคลิปหลายคลิปทำไมยายสนพูดผสมผสานกัน เพราะว่าถ้าเวลายายสนพูดภาษาของยายสนน่ะมันจะแข็งโป๊กค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ ก็ขอพูดผสมผสานเนาะพี่น้อง <laughs> เห็นไหมค่ะสวยงามมากค่ะ พี่ๆน้องๆ <laughs> สวยงามมากเลยค่ะไอ้ที่กลมๆตรงนั้นน่ะ เป็นถังขยะค่ะพี่ๆเนาะไส้เดือนนะคะอยู่ในนั้นเป็นล้านๆตัวนะคะ เพราะว่าเมื่อฤดูใบไม้ผลิที่แล้วนะคะยายสนได้ทำคลิปไปให้แล้วนะคะพี่ๆน้องๆไส้เดือนน่ะเขาไม่มีกระดูกทำไมเขาอยู่ได้พี่น้อง จริง ๆ ดอกเด้อันนี้ยายสนพูดจริงๆเดี๋ยวยายสนจะถ่ายให้ดูเด้อยายสนจะถ่ายให้ดูเพราะว่าอยู่ในนั้นน่ะ กลมๆเป็นถังขยะเปียกของเขาค่ะ ถังขยะเปียก แต่ทีนี้อ่ะมันหนาวพอมันอุ่นไม่รู้ยังไงเนาะค่ะ พี่ๆน้องๆไส้เดือนค่ะ อยู่ในนั้นเป็นล้านตัวค่ะ พี่ๆน้องๆ จริง ๆ นะคะ ถ้าไม่เชื่อยายสนกดติดตามเอาไว้นะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ เดี๋ยวในช่วงนั้นยายสนจะมาถ่ายทำให้ดูค่ะ เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วนะคะยายสนเคยถ่ายลงไปแล้วหรือไงนี่แหละค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ก็เข้าไปดูได้ค่ะ เดี๋ยวยายสนจะถ่ายมาให้ดูอีกบอกโอ้โหน่าเสียวมาก ขนาดยายสนยังไม่กล้าเอาลงคลิปตลอดคลิปเลยเอาลงนิดเดียวค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เป็นล้านตัวเลยนะคะทำไมถึงบอกว่าพูดถึงเรื่องไส้เดือนนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ อากาศหนาวขนาดนี้นะคะ พี่ๆน้องๆค่ะเขาไม่ได้มีกระดูกเขาไม่ได้มีอะไร อย่างนี้ไม่มีเลือด แต่ทำไมเขาอยู่ได้ อุณหภูมิ-20 30แต่ทำไมเขาอยู่ได้ยายสนใส่เสื้อไม่รู้จักกี่ตัวพี่น้องเอ้ย <laughs> ไส้เดือนไม่ตายพี่น้องยายสนเนี่ยจะตาย เอาจริง ๆ ดอกนะพี่น้อง <laughs> ยายสนน่ะไม่ ยายสนน่ะจะตายไส้เดือนตัวน้อยๆ หนึ่ง เออ พอหิมะละลายฝนตกเท่านั้นแหละ ไส้เดือนละหยาวเลยพี่น้อง <laughs> รู้จักไส้เดือนละหยาวไหม <laughs> ยั้วเยี้ยนั่นนะคะพี่น้อง นั่นแหละ เอาไปอีกแล้วคำหนึ่ง <laughs> นั่นแหละถึงว่ากลัวพี่น้องจะแปลภาษายายไม่ถูกเนาะ ไส้เดือนละหยาว อันนู้นก็กอผลไม้ค่ะ พี่ๆ น้องๆ ที่เห็นอยู่นั่นไม่ใช่เขาตายนะคะ เพราะว่าฤดูใบไม้ร่วงเขาก็จะร่วงไป พอฤดูใบไม้ผลิคอยดูเถอะพี่ๆ น้องๆ เดี๋ยวพอหิมะละลายไปหมดนี่ค่ะ พี่ๆ น้องๆ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาทั้งดอกทั้งใบด้วยกันเลยค่ะ เห็นไหมโรงขับผักของพวกเราก็ยังอยู่ใต้หิมะอยู่ค่ะ พี่ๆ น้องๆ อันนี้รถอเนกประสงค์ของเราค่ะ บ้านเราก็รถเข็นปูนละค่ะ รถอเนกประสงค์ของเพื่อนบ้านก็อยู่ใต้หิมะอยู่ค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ รถเข็นปูนนั่นแหละค่ะ ทั้งจกทั้งจอบทั้งพลั่วนี่แหละค่ะ มีเหมือนบ้านเราค่ะ เดี๋ยวยายจะเดินลัดไปตรงนี้ คอยดูมันจะจมไหมคะ นี่แหละค่ะ พวกเราอยู่แบบบ้านๆ มีอะไรก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันค่ะ ยายจะเดินลัดไปตรงนี้ ไปได้ไหม ได้ ได้ จมแค่นิดเดียว อันนี้เป็นรั้วบ้าน ตรงนี้ก็อยู่ใต้หิมะหมดค่ะ แปลงผักยายสนก็อยู่ใต้หิมะหมด ตอนนี้สามารถเดินได้ ดูโต๊ะค่ะ อันนี้จะเป็นโต๊ะที่ว่าเราไว้รับประทานอาหารกันอยู่นอกบ้านค่ะ พี่ๆ น้องๆ เห็นไหมคะ มันก็อยู่หิมะอยู่ระดับนี้ค่ะ พี่ๆ น้องๆ อันนี้แปลงผักของยาย ช่วงนี้ยายสนจะปลูกผักตรงนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ เดือน 6 ในช่วงเดือน 6 วันที่ 1 ยายสนจะลงพวกผักสลัดค่ะ ผักสลัดจะลงได้เร็วกว่าผักอื่นค่ะ แต่ผักอื่นจะช่วงกลางเดือนยายสนถึงจะลงได้ค่ะ พี่ๆ น้องๆ เพราะว่าบางทีมันอาจจะกลับมาหนาวอีกเหมือนเดิมค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ กลับมาหนาวอย่างไรก็เหมือนบ้านเรา หนาวดอกงิ้วดอกจานนะคะ พี่ๆ น้องๆ เพราะว่าพอมันหายหนาวแล้ว แล้วทีนี้ในช่วงกลางเดือน 6 ถ้าว่าพ้นวันที่ 15 ไปแล้วค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ ก็ถือว่าปลอดภัยแล้วค่ะ ปลูกผักได้แล้วค่ะ ถ้ายังไม่พ้นวันที่ 15 นะคะ ก็ยังเสี่ยงอยู่ค่ะพี่ เดี๋ยวเรื่องผลไม้ค่ะ เดี๋ยวยายสนจะอธิบายให้ฟังอีกคลิปหน้าเด้อค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะยาว ยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอพอแค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ